ยินดีต้อนรับสู่การอ่านเสียงของบล็อกการอ่านเสียงอาจผิดพลาดมากจนพวกคุณจะเพิกเฉย คุณลุงอายุ หกสิบ ปีแล้วแต่น้องชายยังแข็งทนแข็งนั่นถ้าให้เมียไม่ติดใจมากอายุก็เป็นเพียงตัวใครกันนะที่บอกว่าคนเราเมื่ออายุมากขึ้นแล้วความต้องการทางเพศจะลดลงเรื่อยจนเท่ากับศูนย์ ผมหลายหลายคนสงสัยว่าไม่สาวหนุ่มสวยแบบนี้ตกลงแต่งงานไก่ชายแก่วันนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าผมพบวิธีง่ายเปลี่ยนมะเขือเผาให้แข็งโป๊กเหมือนแท่งเหล็กถ้าให้หญิงคนถ้าคุณกำลังคิดว่าผมไปผ่าตัดกินยาละมาละก็ผิดถนัดครับหลายคนก็รู้ว่าผมค่อนข้างแอนช่วงเวลาที่ผมผิดหวังตัวเองมาก เมื่อเข้าสู่วัย สี่สิบ น้องชายเริ่มมีสัญญาณไม่ยอมมาทำงานผมกับภรรยาหย่ากันด้วยเหตุผลว่าเธอแอบคบกับผู้ชายหนุ่มหลังจากเลิกกันผมไปคบกับสองสามผู้หญิงวันหนึ่งผมพาแฟนไม่ไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดเธอเป็นสาวหนุ่มหน้าตาดีแถมหุ่นสวยมากพอเล่าลมกันเพื่อผมอยากมีความสุขผมต้องแก้ความผิดพลาดของตนเองให้ได้ ผมเจอทางออกช่วยแก้ทุกปัญหาผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้นั่นหมายความว่าผมต้องหาทางออกของผมให้เจอผมเลยเริ่มต้นผมเลยลุกขึ้นมานั่งหาในเน็ตว่าคนที่เขามีปัญหาแบบผมเขาใช้อะไรกันบ้างก็มีหลายอย่างนะครับผมเลยลองพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผู้ชายทางเพศผมคิดว่าเขาไม่กี่วันหลังจากสั่งก็ถูกจัดส่งมาให้ผมถึงบ้านแล้วราคาก็ถูกมากด้วยผมแอบหวังลึกว่าจะอายุเป็นเพียงตัวเลข ตั้งแต่ใช้ผมมั่นใจขึ้นในตัวเองวันนั้นผมนัดเจอสาวสวยในเฟซบุ๊กผมสาวคนนั้นรู้สึกประหลาดใจมากเธอไม่คิดว่าชายแก่แบบผมแข็งโป๊กถึงขนาดนี้คืนนั้นเป็นวันแรกในตอนนี้เธอเป็นเมียใหม่ของผมแล้วเธอชมบ่อยว่าผมเก่งเรื่องบนเตียงมากเก่งกว่าชายหนุ่มที่เธอเคยเจอเป็นสิ่งลับๆช่วยให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไปผมกินตัวนี้ติดต่อกันสิบวันแค่นั้นตอนนี้ผมไม่ได้กิน